ไปไหนก็สร้างแต่เรื่องค่ะ คนลาวโวยไม่ต้อนรับเขมร หลังตั้งแก๊งลักพาตัวทั่วชายแดนสะพัดคนกัมพูชากว่า แปดแสน หาวิธีกลับเข้าไทย ไปไหนก็ไม่มีใครต้องการนะคะสำหรับเขมรค่ะ ที่สร้างแต่ปัญหาให้กับประเทศรอบข้างล่าสุดคนลาวออกมาแฉค่ะว่าคนเขมรหลายกลุ่มมีพฤติกรรมตั้งแก๊งลักพาตัวแถมอีก แปดแสน คนกำลังหาวิธีเข้าไทยเนื่องจากอยู่ประเทศตัวเองไม่มีงานใกล้จะอดตายทั้งครอบครัว ซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของเพจชิมลางค่ะมีการเปิดเผยข้อมูลสุดอึ้งนะคะว่าแรงงานเขมรกว่า แปดแสน คนกำลังหาวิธีกลับเข้ามาในประเทศไทยเนื่องจากไปที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับค่ะอยู่กัมพูชาก็ไม่มีงานเกรงจะอดตายโดยได้เปิดเผยค่ะว่าช่วงนี้มีข่าววงในที่น่าตกใจเกี่ยวกับพี่น้องแรงงานกัมพูชาในบ้านเราคือย้อนไปดูตัวเลขช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมก่อนหน้านี้มีคนกัมพูชาอยู่ในไทยตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนแต่พอมีเหตุการณ์ความไม่สงบบางส่วนก็กลับไปแล้วแต่ยังคงเหลือตกค้างอยู่อีกกว่า แปดแสน คนที่ไม่ยอมกลับประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนนี้มีกระแสข่าวลือหนาหูเลยว่าเพื่อความอยู่รอดและปากท้องหลายคนยอมจ่ายเงินประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเพื่อเปลี่ยนสัญชาติตัวเองจากกัมพูชาให้กลายเป็นคนลาวแทนวิธีนี้ทำเพื่อให้สามารถเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ง่ายขึ้นมีรายงานว่ามีการส่งแรงงานกลุ่มนี้เข้ามาทางจังหวัดชลบุรีและระยองเพราะพวกเขาไม่อยากจะกลับไปลำบากที่บ้านเกิดที่กำลังขัดสนในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างหนักเรียกว่ายอมจ่ายเงินดีกว่ากลับไปอดตายเรื่องนี้น่าเห็นใจสาเหตุหลักที่ทำให้แรงงานกัมพูชาไม่อยากจะกลับบ้านจนต้องดิ้นรนขอสัญชาติไทยหรือสวมสัญชาติอื่นก็เพราะทนสภาพความเป็นอยู่ที่บ้านเกิดไม่ไหวและสุดมีคลิปไวรัลที่คนกัมพูชาออกมาระบายความในใจแบบหมดเปลือกเกี่ยวกับผู้นำประเทศอย่างฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเขาไม่อยากอยู่ร่วมสัญชาติกับผู้นำที่มีความคิดเห็นแบบนี้อีกแล้วบางคนถึงขั้นหนีไปอยู่ออสเตรเลียและประกาศว่าจะไม่กลับไปเหยียบแผ่นดินเกิดถ้ายังเป็นแบบเดิมที่เจ็บปวดที่สุดก็คือมีการพูดถึงทหารชั้นผู้น้อยที่ลำบากเสี่ยงชีวิตแต่ว่าผู้นำเนี่ยกลับใส่นาฬิกาเรือนแพงๆไม่ยอมขายมาช่วยลูกน้องมันก็เป็นความคับแค้นใจที่ทำให้พวกเขาบอกว่าขอมาอยู่ไทยหรือไปประเทศอื่นที่มีศักดิ์ศรีดีกว่าจะต้องทนอยู่กับความไม่ชอบธรรมแบบนี้นอกจากนี้ค่ะทางด้านของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก สมคิดชัยมาศค่ะอ้างถึงพฤติกรรมชาวกัมพูชาที่คนลาวสุดขยาดและไม่ต้องการต้อนรับคนเขมรเหล่านี้มีรายละเอียดบอกว่าแก๊งลักพาตัว ตัดเอาอวัยวะมนุษย์ภัยเงียบระบาดในลาว เพื่อนที่อยู่ประเทศลาวเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ที่ลาวมีแก๊งเขมรเข้ามาจับคนลาวตามชนบทที่ห่างไกลเพื่อเอาอวัยวะส่งไปขายทางจีน โดยตระเวนหาเหยื่อที่เหมาะกับความต้องการแล้วก็จับพาขึ้นรถตู้ไป ลงมือปฏิบัติกับเหยื่อให้เสร็จสรรพภายในรถตู้แล้วก็เอาศพโยนทิ้งตามป่า มีชาวบ้านไปพบเจอศพที่เป็นเหยื่อแก๊งนี้จะไม่มีอวัยวะภายใน และรวมถึงลูกตาคิดว่าในรถควรจะมีอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย จึงฝากเตือนให้ระวัง และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ได้เลยค่ะ